เปิดภาพมาตอนสี สายๆ จักหน่อยพี่น้อง ลุงไร ลงมาแต่ ไปหยอดกดยาง อยู่สวนทั้งๆพู้น ลงมาฮอด หม้องอยู่ อาศัยล่ะพี่น้องเถียงกะแม่น บ้านกะแม่น ว่าสิไป ส่องเบิ่งอยู่นาบ้านโคกพี่น้องไกลเติบ นาบ้านโคกบ่ได้ไปเป็นเดือนละ จักน้ำลักหัวหนีหมดแล้ว ลุงไรก็บ่ได้ไปดน กราบสวัสดีเด้อสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ กะยินดีเข้าสู่ช่องลุงไรอีสานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง ไป เบิ่ง นาบ้านโคกนำกัน เดี๋ยวลุงไรไปเปลี่ยนชุดมอมแมมนี่ออกก่อน หลังจาก เฮาเปลี่ยน เสื้อผ้า ออก เป็นชุดใหม่แล้ว เฮากลับไป บ้านโคกพุ่นละบัดนี้ ไปส่องเบิ่งนา จักหน่อยพี่น้องบ่ได้ไปเป็นเดือนละ แต่ว่าน้ำแห้งหมดแล้วไป ไปพร้อมๆกันเลย ไป ไปพร้อมๆกัน ลัดธงลัดผาไปเลยพี่น้อง พุ่นละ ยังเป็นทาง ขี้หินแห่อยู่พี่น้อง ตัวนี้มันเป็น ทางพาสวน เออ ดิบดีดิบดีไปแล้วว่าซัวละฮอดกะไกลเติบอยู่พี่น้องหลายกิโลอยู่เด้อ สองฝั่งทาง สมัยเก่าสมัยก่อนพี่น้อง ป่ายาง ลัด อันนี้ถือว่าลัดไปไปทางลัดพี่น้อง ป่ามัน ทั้งที่ ป่ายาง มาฮอดนา เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ป๊าดตะ แดดกะแดดบ้าน คือมาแดดคักแท้ น้ำแห้งเบิด พี่น้องเอ้ย คือแห้งคักแท้บ้าน บ่มีน้ำพอหยด เนาะเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งข้าว น้ำแห้งปะ แห้งเบิดล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาข้าว อืม บ่ได้มาเป็นเดือน กลับมาบัดนี้แห้งเบิด แห้งคักอีหลี ป๊าด ปลาขอนกับปานนี้ อืม ปลาเข็งน้อย ตาย น้ำแห้งปลาละบาดนี้ โอ้ย โอ้มาแดดคักแท้ ข้าวกระแดงพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งปลา ไปเลาะเบิ่งพาพี่พาน้องเลาะเบิ่ง ป๊าดโต ทั้งพี่ ก็แห้งคือกัน ป๊าด คือคักแท้เด้บานนี่เด้ คือมาแห้งคักแท้ สิหาหม่องหัวก็สิไปหัวไสมันแห้งธรรมชาติคักๆเด้นี่ ปาดโธ่ปาดโธ่ ทงนี่อยู่ทง ทั้งมันโคก มาแห้งคักแท้ โอ้ฝนก็บ่ตกบาดนี่ มันก็คักแล้วไป หามันมีหม่องหัว ทั้งพี่ผัดเป็นข้าวหน้าดำ ของน้องผงามอยู่ มีอีกไห่หนึ่งสีแดงจึ้งครึ่ง โอ้คนล่ะ จากหัวใสแล้วบาน บ่มีน้ำจักหยด โอ้ยมาแห้งคักแท้ เบิ่งเอาพี่น้องหน้าดำ มันเป็นหยังคือแดงๆจังสี หน้าน้องมันดำหลาบ่มันคือเป็นแนวนี้ ป๊าดเท่านั้นแห้งเบิด เหลือน้ำตั้งแต่เรา ข้างหน่อยเดียวพี่น้อง อันนี้ล่ะของลุงไร่นี่ อ๋อ ถ้าฝนบ่ตกง่ายนี่ มันสิบ่ได้กินแล้วนี่ มันสิแห้ง แห้งคักปานนี่ ปลาขอน อ๋อบ่ได้มาเดือนหนึ่ง มาเบิ่งบาดนี่แห้งคักปานหยัง ฮึ นี่ก็แห้ง ฟ้าวตกมาเด้อฝนเด้อ แห้งคักปานนี่ ปาดเด้อ จักหญ้าอิหยังนี่ หญ้าต้นคือข้าวนี่พี่น้องมาคือหลายแท้ แบบใบเข่าเลย ปาด มันเป็นข้าวอีเตี้ย กขหก อีหยังเกาะ สายพันธุ์ใหม่ เอามาลองเบิ่ง โอ้ แห้งคักอีหลีอันนี้ แดดกะแดดคัก แดดอีหลีอีหลอพี่น้องเดี๋ยวนี้ อ๋อ ไฮ่นี่ก็เคย น้ำ บ่อึด แห้งคึก แปนเอิดเติด ข้าวกะแดงละบาดนี้ หาปุ๋ย อิหยังน้อมาใส่น้อบาดนี้น้อ ป๊าด แห้งคักอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย แห้งธรรมชาติคักๆเลย อ๋อ มาเห็น ข้าวแล้วอ่อนใจใจอ่อนละบาดนี้พี่น้อง น้ำมันแห้งหญ้ากับปานนี้ ว่าสิเอา งามๆมันบ่แม่นตัวนี้มันคือแดงแท้ หึ อ๋อ ทั้งพี่กระทงกว้างขวางแท้เด้พี่น้องเอ้ย แดดเด่นเดเด่นเดคักบาด ข้าวก็แห้ง ว้าโต พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่ง ข้าว แห้งคักแห้งแน่อีหลีบาด อืม ความมาลกหญ้าว่าซั่น แปรล้มแปรตายเด้พี่น้องเอ้ยมาดึงหญ้าอยู่นี่ ปานนี้ยังบ่เบิดอยู่ อ๋อ คือมาแดดแท้นี่ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกอันหนึ่ง พี่น้องว่ามันสิได้กินอยู่บ่นี่ ข้าวนี่ คือเป็นมะนองมะแหนงแบบนี้ นี่ แห้ง ปานหยัง อุ้ย อันนี้นี่ ของลุงไร แต่ว่าน้ำมันแห้งปลาเบิดล่ะ สิเฮ็ดแบบใดบาดนี่ รอคอยท่าฝน ว่าฝนสิมากับ วันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยมันสิมีอยู่บ่นี่ ป๊าด ตาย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  ใจอ่อนลงยบยบบาดนี่ น้ำคือมาแห้งคักแต่บ่ได้มาเดือนหนึ่งพอดีพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่ง ว่าสิบ่เป็นแนวนี้ นี่ นี่ก็แห้งคักปานหยังของน้อง จักแม่นหยังมาน้องมาหน่อยแบบนี้ โอ้ยลุบลุบลุบ มาเห็นแล้วบัดน้ำแห้ง เอ้า มาเลาะเบิ่งแล้วบัดก็สิได้กลับแล้วบัดนี้พี่น้อง แดดฮ้อนโพด พุ่นละฝนมาพุ่นละจังว่ากัน ก็สิได้ ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ล่ะ มาส่องเบิ่งนา บ่ได้มาเดือนหนึ่งน้ำแห้งหนีปลาเบิด แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อนเอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สู่คู่สู่คนอยู่ดีมีแฮง ร่ำร่ำรวยๆกัน เอาลาไปก่อนสวัสดีครับผม